ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การพยากรณ์ระหว่างวันที่ 5 ถึง 19 เมษายนสำหรับผู้ที่เกิดปีพ.ศ.ที่ลงท้ายด้วยเลข 2 นะครับเป็นการพยากรณ์โดยรวมไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งตามดวงชะตานะครับและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในครั้งนี้นะครับ เราจะไปกันเรื่อยๆนะครับ โดยเริ่มต้นจากว่าก่อนหน้านี้นะครับในช่วงก่อนหน้านี้นั้นขออนุญาตเรียกคุณ2นะครับ คุณ2จะเจอเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะ เป็นเรื่องของการเงินที่ไม่พอใช้ เป็นเรื่องของโชคลาภที่ไม่ค่อยเข้า การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมันยังพอไปได้แหละครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคุณ2ทุกๆคนเนี่ยจะมีความคิดความเครียดความกังวลเรื่องของการเงินเสียส่วนใหญ่ เรื่องอื่นๆยังพอไปได้ แต่มักจะคิดมากเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่ผ่านมานะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าในช่วงของ5 ถึง 19 เมษายนนี้คุณ2เองจะเจอสถานการณ์อะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับในเรื่องของการงานนะครับของคุณ2เนี่ยค่อนข้างจะดีครับ หลังจากนี้การงานของคุณจะเป็นโอกาสที่มีการส่งเสริมให้คุณได้พักมากขึ้นก็เป็นได้ หรือการงานที่ทำให้คุณนั้นสบายอกสบายใจมากขึ้น เนื่องจากสถานการณ์ต่างๆ ที่มันอาจจะทำให้ไม่ดี จนทำให้เรานั้นมีโอกาสได้พักได้เบาลงบ้าง แต่ว่าในเรื่องของความคิดความเครียดก็ยังมีอยู่บ้างเล็กน้อยครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะส่งเสริมให้การทำงานของคุณ2เนี่ยค่อนข้างจะเบาขึ้นสบายขึ้น แล้วก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้น รวมถึงการงานที่ว่าถึงเนี่ยนะครับจะส่งผลในเรื่องของการเงินด้วย เดี๋ยวเรารอติดตามนะครับว่าการเงินของคุณ2จะเป็นอย่างไร ต่อมานะครับสำหรับคนที่ค้าขายอาชีพค้าขาย ช่วงนี้นะครับการค้าขายเนี่ยอาจจะยอดขายที่เพิ่มขึ้น ได้รับการสนับสนุนจากคนที่อายุน้อยกว่ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง ไม่ว่าจะเป็นบริวารหรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่อายุน้อยกว่า เข้ามาช่วยเหลือให้คุณ2นั้นทำการค้าขายได้ดีขึ้นสบายใจขึ้น เรียกได้ว่ามันไปได้ดีขึ้นกว่า 15 วันก่อน ซึ่งมันจะทำให้คุณ2เนี่ยค่อนข้างจะจิตใจเบิกบาน มันจะโตหรือว่ามันอาจจะไปในทิศทางที่เร็วขึ้นด้วยซ้ำขอให้คุณ2นะครับตั้งใจทำค้าขายให้ดีๆ ซึ่งลูกน้องลูกหลาน หรือว่าบริวารทั้งหลายที่เราดูแลอยู่เนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือในช่วงนี้นะครับทำให้คุณเนี่ยสบายใจขึ้น ถึงแม้คุณจะสบายใจไม่หมด แต่ก็ขอให้คุณสบายใจขึ้นนะครับ ต่อมาเรื่องของการเงินนะครับ การเงินของคุณเลข 2 นั้นนะครับ ก็ค่อนข้างจะดีขึ้น หลังจากที่เราค่อนข้างจะเครียดแล้วก็วิตกกังวลในเรื่องของการเงิน มันอาจจะดีขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ดีอย่างเห็นได้ชัด หรือว่าโอ้โห ยอดขึ้นเลย หรือได้รับเงินโบนัส หรือได้รับเงินชดเชยอะไร มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าในเรื่องของการเงินมีมาบ้าง โดยผู้ที่จะนำโชคนำการเงินมาให้เนี่ยก็เป็นบริวารหรือบุตรหลาน หรือคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะได้รับจากสิ่งเหล่านั้นนะครับทำให้การเงินของคุณเนี่ยพอที่จะขยับขยายไปได้ ช่วงนี้ไม่ว่าจะค้าขายหรือการงานอะไร หลังจากที่มันดูโหซับซ้อนมากเลยแต่ช่วงนี้การงานของคุณค่อนข้างจะดีขึ้นบ้างแล้วแล้วก็ไปได้บ้างแล้วขอให้คุณเก็บช่วงนี้แล้วก็น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วก็ขอให้คุณนะครับตั้งใจตั้งมั่นหาช่องทางหาลู่ทางอ๋อมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ว่าการค้าการขายของคุณหรือการทำงานของคุณรับกับความเป็นจริงได้มากขึ้นรับกับสถานการณ์ได้มากขึ้นจึงทำให้คุณนั้นเป็นไปได้ด้วยดีทำงานได้เข้าที่เข้าทางมากขึ้นนั่นเองเลยส่งผลให้การเงินนั้นก็ขยับตามไปด้วยนะครับต่อมาโชคลาภนะครับโชคลาภของคุณเนี่ยก็ในช่วงนี้มีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเป็นน้ำจิ้มเล็กๆถ้าได้เงินได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆหรือไม่ก็ได้จะได้เป็นของกินของฝากของขวัญต่างๆได้มาบ้างมีมาบ้างมันเหมือนกับว่ามาช่วยจุนเจือคุณทำให้เรานั้นสบายใจขึ้นว่ายังดีนะที่มีตรงนี้มาให้ดีนะยังมีอันนี้มาให้บ้างเท่านั้นเองครับก็ไม่ได้เห็นโชคลาภก้อนแต่ว่าแอบกระซิบไว้นิดนึงว่าสำหรับคุณ2โชคจากการเสี่ยงอาจจะมีเนืองๆนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละท่านว่าใครดวงเฮงดวงดีกว่ากันแต่ว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะได้สำหรับใครที่มีดวงจากการเสี่ยงโชคแล้วอย่างอื่นจะไม่ได้แต่ถ้าอย่างอื่นได้แล้วดวงจากการเสี่ยงโชคก็จะน้อยลงเช่นกันต่อมานะครับคุณ2ในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนมีคู่นั้น ช่วงนี้นะครับจากที่โอ้โหคู่ของคุณที่ผ่านมาค่อนข้างจะเดือดเลือดพล่านความคิดความอ่านไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันหรือในเรื่องของไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่มันเหมือนกับตึงๆกันมาสักพักแต่ช่วงนี้นะครับสำหรับคนมีคู่เนี่ยของคุณ2ช่วงนี้ก็คือเข้าหากันมากขึ้นดูเหมือนเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็เข้ามาช่วยในสิ่งที่คุณนั้นกำลังทำอยู่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับมันเขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือทำให้เรานั้นสบายใจขึ้นโดดเด่นมากครับในช่วงนี้ในเรื่องสำหรับคนมีคู่นะครับในเรื่องของคนโสดในเรื่องของคนโสดคนโสดในช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่แบบแอบมองแอบดูแอบชอบก็ทำให้คุณเนี่ยจิตใจกระชุ่มกระชวยขึ้นบ้างเหมือนกับได้รับ feedback ได้รับการตอบรับกลับมาบ้างไม่มากก็น้อยทำให้เรานั้นชุ่มชื่นหัวใจเล็กๆนะครับแต่ถ้าสำหรับคนโสดสนิทเลยก็เหมือนกับว่าคุณทำใจได้ว่าไม่มีคู่ก็ไม่เป็นไรในสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่ได้เหงาหงอยอะไรมากมายก็อยู่กับมันไปได้มากขึ้นแสดงว่าในช่วงนี้ในเรื่องของความรักของคุณสองเนี่ยค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีครับต่อจากความรักนะครับมาเรื่องสุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องท้องไส้ไว้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่เยอะมากเลยช่วงนี้กินอะไรที่มันเสริมกับตัวเองจะดีมากขึ้นพักผ่อนให้เพียงพอมากขึ้นหลังจากที่คุณค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะเครียดเรื่องที่ผ่านมา15วันช่วงนี้นะครับขอให้หันกลับมาดูแลตัวเองไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ได้มีสุขภาพอะไรที่น่ากังวลหรือน่าเป็นห่วงแต่มันอาจบอกว่าคุณนั้นกำลังกลับมาสนใจดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นทำให้มีจริงๆก็เล็กๆน้อยๆในเรื่องของการปวดท้องแต่ว่ามีแค่บางท่านเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความคิดความเครียดมากกว่าแต่มีบ้างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับต่อไปนะครับการเรียนสำหรับคุณ2นะครับการเรียนของคุณ2นั้นในช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะหยุดสำหรับคนที่หยุดก็ข้ามไปเลยแต่สำหรับคนที่มีผลในเรื่องของการเรียนอยู่ในช่วงนี้ไม่ว่าคุณกำลังจะสอบไม่ว่าคุณจะเรียนออนไลน์หรือไม่ว่าจะคุณกำลังจะรอผลสอบต่างๆช่วงนี้ถือว่า ดีครับดีเลยสำหรับการเรียนของคุณถ้าผลสอบใครออกในช่วง 5-19 เมษายนถือว่าเป็นที่พอใจ หรือว่าใครที่กำลังสอบอยู่ ใครที่กำลังรอผลอะไรอยู่จากการเรียนช่วงนี้เรียกได้ว่าสมปรารถนาครับ สุดท้ายนะครับสำหรับคุณ2ในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะสบายๆไม่ได้มีอะไรน่ากังวลมาก ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะเครียดมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็อย่าประมาทขอให้คุณนะครับมีจิตใจที่สบายๆมีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นแนะเคล็ดนิดนึงนะครับเช่นเดียวกัน ขอให้คุณทำบุญด้วยแสงสว่างต่างๆ มันจะช่วยเสริมให้อะไรที่มันคิดว่าไม่ดี มันจะดีขึ้น โชคลาภว่ามันจะไม่เข้า แต่ทำบุญด้วยแสงสว่างแล้วมันอาจจะเข้ามาก็ได้ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับเป็นเพียงความเชื่อนะ แล้วแต่คุณเลย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจนะครับ ถ้าใจคุณเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อแล้วก็สบายใจต่อการทำบุญทำครับ แต่ถ้าไม่สบายใจไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดไม่เป็นไรครับทำใจสบายๆไว้แล้วกัน เพราะว่าในช่วง 15 วันนี้ถือว่าดี ขอให้คุณมีความสุขกับ 15 วันนี้ครับคุณ2
ถ้าคุณชอบให้กดถูกใจ แต่ถ้าว่ามันใช่ให้กดกระดิ่งกริ๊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 งกด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับ ดูดวงโหราปัณยิ้มจะมาอัปเดตดวงรายวันเป็นประจำทุกวันนะครับ ขอให้คุณกดติดตามเข้าไว้ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ